สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาครับเพื่อนๆครับวันนี้มาเย็นหน่อยนะพอดีว่ามันมีรถเข้าใหม่2คันมีเป็นเจ้าตัวตอนเดียว Hilux Revo นะครับมีเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้อย่างละคันนะครับและที่สำคัญเป็นรถ cargo box ครับเพื่อนๆครับ2คันนี้ราคาต่างกันแล้วก็ปีนะครับเป็นปีเดียวกันแต่ว่าเป็นปีปลายปีกับต้นปีนะเพื่อนนะก็เดี๋ยวมาดูแต่ละคันว่ามันน่าซื้อไหมนะครับในส่วนของคันนี้ <coughs> คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะเพื่อนนะ เกียร์ธรรมดานะครับโฉมสุดท้ายของปี 20 นะ นี่ ดูเลย สูงประมาณ1.60 เมตรนะเท่าที่สายตาผมมองนะเพื่อนนะก็เดี๋ยว รายละเอียดเดี๋ยวเพิ่มเติมกันอีกทีนึงนะอันนี้มา ทำวิดีโอรีวิวให้เพื่อนก่อนนะครับกุญแจได้มา1ชุดก่อนนะคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 162,812 กิโลนะเพื่อนๆนะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเนี่ย6 speed นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับภายในเป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้แหละครับ เบาะหนังแล้วก็ คันนี้ส่งไปพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับเป็นล้อผ่านะเพื่อนนะ เป็นล้อผ่าเป็นล้อกระทะผ่านะแต่ยังไม่ถึงว่าเป็นเพลาลอยนะเพื่อนนะ นี่ภายในจะเป็นแบบนี้ครับโครงสร้าง พื้นเป็นเหล็กนะเป็นเหล็กซิงค์นะครับเนี่ย เหล็กซิงค์นะครับส่วนโครงสร้างก็เป็นอลูมิเนียมผสมกับนี่แหละครับ เหล็กนะก็เขาเรียกว่า cargo box นะ นี่คันนี้พ่นสนิมมาแล้วเพื่อนดู เนี่ย เพิ่งพ่นมาวันนี้เลยนะครับก็ เอามานำเสนอเพื่อนๆก่อนครับในส่วนของ รถ cargo box เผื่อใครเอาไปขนน้ำขน ของขนส่ง นะครับที่เกี่ยวข้องก็ สนใจก็ทักมาเลยคันนี้ 369,000 นะเพื่อนนะ 369,000 369นะครับ นี่ดูเอกสารเพิ่มเติม369นี่ครับปี20มันเป็นปลายปีเพื่อนเอาเป็นต้นปี20นี่นะครับ เครื่อง2,450 ม้า ตอนเดียวครับเกียร์ธรรมดาใครหาอยู่ทักมาได้เลย cargo box คันที่2นะครับ คันที่2นะครับรอราคามาจนได้ ราคาผมแจ้งไปก่อนเลยแล้วกันคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ปี20เหมือนกันนะครับไมล์แค่120,000คันนี้ขายอยู่ที่ 449,000 449นะครับเป็นหน้าหมูป่า ทะเบียนนี้นะครับ ทะเบียนนี้ นะครับนี่ มาสมืดเลยผมรีบทำวิดีโอให้ก่อนเผื่อมันจะไปไวครับรถพวกนี้ นี่สวยๆคันนี้ทรง cargo box จะสูงกว่าคันแรกนะคันนี้ผมว่าน่าจะมีเกือบ1.90 เมตรอะ สูงมากนะสูงนะ ถ้าจะ1.90 เมตรขึ้นน่ะ กุญแจได้มาเป็นพวงเลยคันนี้อาจจะมองมืดๆหน่อยนะเพื่อนอ่ะดูเลขไมล์ครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 123,872 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ นี่ภายในแบบนี้ จอเป็น touch screen แล้วนะเพื่อนนะ นี่จอ7นิ้วหรือ10นิ้วไม่แน่ใจนะครับได้เป็น touch screen นี่ เกียร์ออโต้ครับใครหาอยู่นะครับ มาแล้วราคาพร้อม เบาะเป็นเบาะผ้านะเพื่อนนะเป็นเบาะผ้า เบาะผ้าใยสังเคราะห์นะครับ อ่ะมาดูด้านหลัง คันนี้ยังไม่ได้พ่นกันสนิมนะแต่ถ้าเพื่อน สนใจก็เดี๋ยวจัดการให้นะ นี่พอดีคันนั้นพ่นให้เป็นตัวอย่างนะครับว่าพ่นสนิมแล้วจะเป็นลักษณะยังไง นี่สูงครับคันนี้สูงผมว่ามี1.90 เมตรนะ มี1.90 เมตรนะ นี่ภายในจะเป็นแบบนี้ ก็ พื้นจะเป็นเหล็กซิงค์เหมือนกันนะเพื่อนนะเนี่ย เหล็กซิงค์นะครับภายในก็จะเป็นอลูมิเนียมผสมเหล็กนะ เนี่ยทรง cargo box เนี่ยกล่องนี้สวยเพื่อนสวยเลยกล่องเนี้ย นะครับมีร่องรอยนิดหน่อยตรงนั้นแค่นั้นเอง นะครับคันนี้ 449,000 นะครับคันนี้ คันนี้ เนี่ยภายใน สวยๆเลยเพื่อนใครหาเกียร์ ออโต้ตอนเดียวแล้วมีกล่องให้ด้วยให้เรียบร้อยแล้ว ก็คันนี้เลยแนะนำนะครับ มีคันเดียวเลยนะครับในส่วนของ เจ้าตัว Hilux Revo 2.4 เกียร์ออโต้นะ ว้าวมากนี่ครับก็มีอยู่2คันนะครับเพิ่งเข้ามา สดๆร้อนๆนะครับเพื่อนๆคนไหนกำลังหาอยู่ในส่วนของรถใช้งานนะครับที่เป็น รถกล่องแบบนี้ก็คือเป็นรถอเนกประสงค์เอาไปต่อยอดได้เลยนะเพื่อนนะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ เจ้าตอนเดียวมีทั้งเกียร์ ธรรมดาย้ำอีกทีหนึ่ง369,000 คันที่2เกียร์ออโต้นะครับ449,000 ใครสนใจคันไหนก็แคปหน้าจอแล้วส่งรายละเอียดมาเบอร์ผมเบอร์083นี่แหละข้างล่างนะครับอยู่ใต้คลิปก็สามารถทักเป็น Line ID หรือโทรมาได้เลยโอเคคลิปนี้ฝากไว้ด้วยไปแล้วสวัสดีครับ